พระดินเผาทำไมเขาบอกต้องมีหลากหลายสี ผมจะอธิบายฟังดินเนี่ยเขาจะเอาดินจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อ่างทองทำไมต้องเอาดินจากอ่างทองอ่างยังเป็นทองคำเลยกำแพงเพชรทำไมต้องเอาจากกำแพงเพชรเพราะกำแพงจะเป็นเพชรอู่ทองนครสวรรค์เพชรบุรีเอาดินที่เป็นมงคลต่างๆนะฮะแล้วดินเนี่ยจากดินโป่งดินโป่งที่ว่าสัตว์ต่างๆมันลงไปกินที่เขาล่ำลือว่าสัตว์พวกนี้มันยิงไม่ออกเพราะมันกินดินโป่งดินโป่งนี่มันขึ้นมาจะมีพวกแร่ธาตุต่างๆเนี่ยขึ้นมาแล้วสัตว์พวกนี้ก็จะไปกินโป่งเขียวโป่งแดงแล้วเวลาโดนยิงเนี่ยยิงถูกแต่ไม่เข้าส่วนมากจะยิงไม่ออกเขาก็ล่ำลือว่าเอาโหยไอหมูป่ามันหนังเหนียวมันเอาเขี้ยวเนี่ยขุดขึ้นไปแล้วกินดินขึ้นมานี่คือดินโป่งแล้วก็อาจารย์โนตบางแวกก็ไปเอาที่อู่ทองวัดโป่งไตอินเขาสร้างโบสถ์ค่อมไว้เลยนะครับเอามาแล้วดินโป่งต่างๆที่ป่าละอูหรือว่าที่ทุ่งระใหญ่นเรศวรนะเอามาเผาการเผาเนี่ยทำไมสีมันไม่เหมือนกันไม้ที่เผาเนี่ยมันมีส่วนถ้าเป็นไม้เนื้อแข็งอย่างไม้พยุงไม้แดงไม้ประดู่เนี่ยมันจะแข็งแข็งปุ๊บเนี่ยพระมันจะแกร่งพอแกร่งปุ๊บสีเนี่ยมันก็จะออกเป็นลักษณะออกดำถ้าไม้แดงทั้งหมดมันก็จะออกแดงแล้วถ้าออกขาวเนี่ยก็จะมีไม้ขนุนไม้ทองหลางไม้ไผ่สีสุกนี่คือที่มาของดินเผาอย่างเอาดินท่าเงี้ยเจ็ดท่าเงี้ยก็ท่าที่มันชื่อเป็นมงคลท่าชัยสิริท่าเศรษฐีท่าโชคดีท่ารวยตะไคร่เจ็ดเสมาก็ต้องไปเอาโบสถ์ที่มันเป็นมหาอุดครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านมาที่สถานที่จะประกอบพิธีเผาพระแบบโบราณด้วยไม้ที่เป็นมงคลนะฮะไม้ขนุนไม้มะยมไม้มะขามไม้พยุงนะและไม้ลอดลอดนี่บางท่านยังสงสัยว่าลอดคืออะไรลอดโบสถ์มหาอุดเนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ยคือมันเป็นความเชื่อเขาว่าจะรอดพ้นทุกอย่างที่วัดเวรุวันธรรมารามอำเภอพยุจังหวัดศรีสะเกษเจ้าวาดคืออาจารย์อุดมทรัพย์สิริพุตโตเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่หมุนซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังแล้วท่านก็เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มากไปด้วยวิชาอาคมอักขระเลขยันต์เวทมนต์คาถาพิธีกรรมแล้วก็เมตตาสุดๆนี่คือมหานิยมสุดๆของอาจารย์อุดมทรัพย์ครับ
นะกาโลโหติธรรมจงบังเกิดเป็นนะหัวใจเสือดังนี้
นี่ก็เป็น ไม้นะครับที่เราจะเอาไว้กวนชนโรงนะครับก็หลวงปู่ก็จะกำกับหัวใจเสือไว้ให้หมดนะครับผมก็เป็นวิชาเอกของสายนะครับผม
เดี๋ยวเขาเรียกนะปีชาทุกทิศ คำว่าปีชาทิศ แล้วแต่ท่านจะปรารถนาอธิษฐานเอา
ตอนที่หลวงปู่จานหัวใจเสือไว้นะครับหลวงปู่ก็ได้บอกมาว่าเคล็ดวิชาก็คือจะต้องหาผู้หญิงที่เป็นพรหมจรรย์นะครับทีนี้ก็ได้นะครับน้องด้านดินนะครับก็จะได้ให้น้องเขี้ยวชนโรงที่มีผงลบนะครับของหลวงปู่นะครับ
โอมเสือโคงตัวเหลืองไล่โอมเสือเหลืองตัวสอดเสียวมึงจะกินบ้านกูจะกินเมืองเสียงกูก้องต้องตื่นทอนี่ฤทธิ์ที่กูแก้กล้าคาศึกเห็นกลัวตายโอมสโหมติดโอมพยาโกกัสมิงมิ
ครับก็หลวงปู่ปั๊มน้ำเลิกนะครับพระแจกให้เรียบร้อยนะครับ11 องค์เลข11นะครับก็หมายถึง1ไม่มี2นะครับผู้ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของหลวงปู่นะครับนั่นก็คือหลวงปู่หมุนจิตตสีโลนะครับก็เดี๋ยวต่อไปนะครับก็จะเป็นการปั๊มนะครับมวลสารนี่คือครกหนึ่งใช่ไหมครับป๋าก็คือว่าทำทีละครกนะครับพอหมดมวลสารครกหนึ่งนะครับเดี๋ยวพวกเราก็จะผสมใหม่เพื่อที่จะนำไปเผาและเดี๋ยวภาพเป็นยังไงวิธีการเป็นไงก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับตอนนี้ก็กองส่งนะครับเป็นหน้าที่ของทางป่าหนวดนะครับปั๊มนะครับผม การทำ พาเนื้อดินนี่มันยากไหมป๋า
มันก็ยากอยู่นะมันก็ยากตอนขั้นตอนการเผารุ่นนี้มวลสารเยอะจริงๆเท่าที่เห็นนะครับเนี่ยเพราะเวลาทำก็ต้องตำทีละครกและดินที่ทางผู้สร้างเอามานี่ก็เป็นดินที่เอามาจากหลายจังหวัดกว่าจะมาตำเข้ากันได้
เพราะอะไรครับมันแต่ละที่มันไม่เหมือนกัน
เนื้อดินไม่เหมือนกันครับบางที่เนื้อละเอียดบางที่ก็ไม่ละเอียด
อันนี้ที่ตอนนี้ผมเอาดินมาให้ป๋านี่ป๋าทำอะไรบ้าง
ก็เอามานวด
นานไหมป๋า
นวดนานเอามาตำตำมันลำบากที่สุดเพราะมันเหนียว
แล้วพวกทรงพวกทรายเพราะว่าตอนนี้โน้ตส่งมาป๋ามันมีพวกทรายอยู่ในถุงด้วยอะไรเงี้ยป๋าคัดแยกก็คือว่าแยกต้องแยกเอาทรายออกหมดเลยเหรอ
ใช่ใช่ต้องมาพูดตอนนวดอ่ะบางทีเรานวดไปเงี้ยเราไปเจอเศษหิน
เออ อ๋อ
เศษหินก้อนใหญ่ๆมันก็ต้องเอาออกถ้าเราเอาหินไว้ในนี้ดินมันเหลือเนี่ยเวลาเผาแล้วมันจะแตกลาน
เขาเลยไม่ค่อยจะทำเนื้อดินกันใช่ไหมป๋าเพราะว่ามันยากใช่ไหม
ใช่มันยากตอนนี้ขั้นตอนที่สุดก็คือตอนเผา
คือเผาเนี่ยยากสุดเลยใช่ไหมป๋า
ใช่ต้องควบคุมไฟให้ได้
แล้วที่เราก่ออิฐกันนี่คือมันเป็นพิธีโบราณเหรอป๋า
ใช่ครับเผาแบบเผาแกบแบบ โบราณแบบบ้านๆเราก็ไม่ได้ไปเผาแบบมีเตาอบเตาอะไรเราก็มาก่ออิฐมอนขึ้นมาเป็นเตาแล้วเผาคือใช้แกบก
อืม อืม
บแล้วก็ จุดไฟไฟมันจะลามตามแกบแกบไหม้หมดเสร็จแล้วเราทิ้งไว้สักครู่นึงให้เย็นแล้วเราค่อย
อืม
เปิดเตาออก
พอเราได้ดินมาปุ๊บอย่างเงี้ยป๋าที่ผมส่งไปให้ป๋าแบบเพราะมันแต่ละที่มันไม่ว่าจะเป็น77จังหวัดและดินชาตะแบงอีกการที่เราที่ป๋าเอามารวมกันเนี่ยป๋าทำยังไงหรอ
ก็อย่างดินที่ของโน้ตส่งมาเนี่ยผมก็ต้องเอามาหมาน้ำเรียกหมาน้ำเพื่อเอามา หาพวกเศษนั่นออกแล้วร่อนออกร่อนแล้วก็มาหมาน้ำทิ้งไว้แล้วก็พยายามรินน้ำออก ริ
อืม
นออกไปให้เหลือแต่เนื้อดินแล้วเราก็ผึ่งไว้ให้มันหมาดสักหน่อยแล้วก็มานวดมาตำแต่ดินของพระอาจารย์ต้อมเนี่ยเป็นดินที่ท่านตำมาแล้วเราก็จะทำเอามาผสมในนี้ด้วย
อืม ก็เท่ากับว่าเราจะมีทั้งดิน77จังหวัด
ใช่แล้วก็
ดินท่าตะแบง
ดินของท่าตะแบงของพระอาจารย์ต้อม
มวลสารอีกใช่ไหมป๋า
ใช่แล้วก็มวลสารพวกนี้แหละครับเนี่ยที่ใส่
โอ้ภูเขาควายอีกวานแร่ทุกอย่างครบหมดเลยฮะทีนี้ก็เดี๋ยวมาเราต้องมาลุ้นอีกทีว่าเผาแล้วจะเป็นยังไงใช่ไหมป๋า
ลงไปครับ ใช่ ใช่มันจะมีสวยบ้างไม่สวยบ้างเป็นธรรมชาติของดินเผาแต่ถามว่าทุกองค์มีอรพุทธคุณหมดเพราะมีมวลสารหมดทุกองค์
อันนี้เสร็จหรือยังครับป๋าครับ
ยังต้องเจาะตูดเจาะเสร็จแล้วเพื่อจะไปอุด ดินขวยปูกับดินโป่งแล้วก็ชนะลงค์พอเจาะเสร็จแล้วก็ต้องรอไว้ให้มันแห้งเสร็จแล้วถึงได้ทำการเผา ตอนนี้ไฟมันไปทั่วเลยแหละ
ครับ
อ้าวโอ้ นี่เขาเรียกว่าครบเลยนะนี่น้ำลมไฟเห็นไหมนี่ก็ดินน้ำลมเห็นไหมลมไหมแล้ว ไฟไฟครบเลยดินน้ำลมไฟสาธุสมบูรณ์แบบ
ครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาทำการนะครับเก็บนะครับพระนะครับแล้วขึ้นไปคัดแยกกันวันนะประมาณนี้เลยนะครับที่ทุกคนเห็นก็ตั้งแต่เช้านะครับนี่ก็จะ6 โมงเย็นแล้วนะฮะรอติดตามมานะครับว่าเราจะเอาไปเดี๋ยวต้องเอาไปอุดชันโรงนะครับแล้วก็ซีนนะครับเพื่อรอแจกให้กับทุกคนนะครับ ดูหน้าจงไอเกียร์ยังข้างๆอ่ะต้องไป เนี่ยลองเอาหินออกก่อนหมดยัง ข้างล่างเขาคุณอะดูยังงั้นพอปะ
ถ้าจะให้พูดถึงเรื่องของยาวาสนาจินดามณีคนยังสับสนอยู่ระหว่างคาถามนต์จินดามณีกับยาวาสนาจินดามณีเข้าใจว่ามันเกี่ยวข้องกันจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นคนละเรื่องนะครับยาวาสนาจินดามณีเนี่ยต้นตำรับเนี่ยมาจากวัดกลางบางแก้วหลวงปู่บุญท่านได้ปรุงยานะครับเหตุผลที่เขาเรียกว่ายาวาสนาจินดามณีเนี่ยก็เพราะว่าต้องปรุงจากสมุนไพรว่านนะหลายๆอย่างระดับเจ้านายนะถึงจะได้มีวาสนาได้กินยาวาสนาจินดามณีนะครับก็เลยเรียกกันติดปากว่าเป็นยาวาสนาส่วนมนต์จินดามณีเนี่ยก็เป็นคาถาเป็นอีกเรื่องหนึ่งไม่ได้เกี่ยวกันยาวาสนาจินดามณีที่ ได้มอบให้กับโน้ตบางแวกนะครับเอาไปทำวัตถุมงคลรุ่นศิวะจินดาหรือว่าไปอุดในเหรียญหล่ออะไรต่างๆเนี่ยที่กำลังทำอยู่เนี่ยนะครับก็ได้รับความเมตตาจากสมเด็จธงชัยวัดไตรมิตรนะครับ โดยอาจารย์วันชัยสุพรรณเนี่ยได้พาเข้าไปกราบสมเด็จธงชัยแล้วก็บอกว่าเราจะจัดสร้างวัตถุมงคลอยากได้มวลสารมงคลเนี่ยที่เป็นต้นตำรับแท้ๆเนี่ยนะครับ ของวัดกลางบางแก้วนะครับท่านก็เลยเมตตาให้ยาวาสนาจินดามณีนะแล้วก็เขาจะมีวิธีการดูเนี่ย มันไม่ยากนะของเก๊ของแท้หรือว่าของยุคไหนเนี่ยก็จะแตกต่างกันอย่างยุคหลวงปู่บุญเนี่ยตัวเม็ดยาเนี่ยเขาจะมีเสี้ยนยาจะหยาบนะครับพอมายุคหลวงปู่เจือก็เนื้อยาก็จะละเอียดหน่อยมีทั้งที่เป็นกระปุกเป็นผงๆแล้วก็ที่ปั้นเป็นเม็ดแล้วเนี่ยที่ปั้นเป็นเม็ดเนี่ยความพิเศษอยู่ตรงที่ว่าการจะกลิ้งยาบดยาเนี่ยแล้วมาปั้นเนี่ยในการปั้นแต่ละเม็ดเนี่ยก็ต้องบริกรรม ว่ามนต์ว่าคาถาไปด้วยแต่ว่าตัวคาถาตัวเนี้ยในการปั้นยาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ เผยแผ่ได้นะครับและตัวผมเองก็ไม่มีความรู้คือไม่ได้รู้ลึกรู้จริงก็พูดไม่ได้เดี๋ยวก็ต้องให้ท่านที่มีความรู้นะครับมาพูดหรือว่าท่านลองไปศึกษาเอานะครับผมครับประมาณนี้ครับเรื่องของผงยาวาสนาจินดามณีครับผม
ครับสวัสดีครับผมวันชัยสุพรรณเจ้าของรายการคุยเฟื่องเรื่องพระครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง เม็ดยาวาสนาจินดามณี ถามว่าทำไมต้องชื่อว่าเม็ดยาวาสนาจินดามณีเราย้อนหลัง คือตำราทั้งหมดในเอกอุก็คือวัด ปากแก้ว ก็คือสมเด็จที่เป็นอาจารย์ของสมเด็จพระนเรศวรนะหรือว่าเป็นมหาเถระคันจองหรือสมเด็จพระพันรัตน์ ครับสมัยนั้นกรุงศรีอยุธยาก็แตกโดนเผาตำรานี้สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสวัดโพซึ่งเป็นพระสงฆ์องค์แรกที่ได้รับรางวัลยูเนสโก ท่านก็นำตำราตรงนี้มาตำราก็จะมีเบี้ยแก้มีพระกิ่งมียาวาสนาจินดามณี ยาวาสนาจินดามณีหลวงปู่บุญท่านเป็น สหธรรมิกกับสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมหลวงวชิราวโรรสวัดบวรนิเวศซึ่งกรมหลวงวชิรญาณวโรรสเนี่ยจะไปเยี่ยมท่านที่วัดกลางบางแก้วประจำก็มีการทำนายว่าหลวงปู่บุญบอกว่าพระองค์ตอนนี้ วัดบวรเนี่ยฝนตกฟ้าผ่ากิ่งไม้ลงมาทับกุฏิท่านก็ไม่เชื่อ พอกลับมาถึงเอ้ยเป็นเรื่องจริงท่านก็เลยศึกษาแล้วยาวาสนาเนี่ยท่านทำมาเป็นเนื้อยาสะดุ้งกลับแล้วก็เป็นปกโคแล้วก็เป็นเม็ดยาครับก็มีตำนานเล่ากันเนี่ยเยอะมากเลยว่าเมื่อคนเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วยก็หามาที่กุฏิท่านท่านก็ตรวจว่าเกิดวันอะไรเดือนอะไรปีอะไรท่านเช็คไว้แล้วว่ามันยังไม่ถึงที่ท่านก็ ให้เอายาวาสนาจินดามณีเนี่ย มาบดในโกงบดยาหรือว่าในฝาละมีที่เป็นดินเผานะครับบดแล้วเอาน้ำใส่ช้อนแล้วก็กรอกใส่ปาก ไม่นานครับฟื้นครับนี่คือยาฟื้นชีวิตยาช่วยชีวิตแล้วก็มีเจ้านายองค์หนึ่งนะฮะอยู่นครปฐมโดนคดีโดนใส่ร้ายป้ายสีเยอะแยะมากมายก็มาหาหลวงพ่อบุญหลวงพ่อบุญก็อาบน้ำมนต์แล้วก็เอายาวาสนาจินดามณีให้ไปท่านเชื่อไหมครับเข้าไปกรุงเทพการสอบสวนคือพลิกตาลปัตรจากร้ายเป็นดีก็ให้กลับมาเป็นใหญ่ในนครปฐมนะและมีเรื่องราวต่างๆเยอะเลยนะเรื่องยาวาสนาจินดามณีครั้งหนึ่งครับผมเคยเขียนลงในหนังสือพิมพ์นะมีคนหนึ่งไปบวชว่าเป็นมะเร็งตระกูลใหญ่ไปบวชว่าตายแน่นอนเลยกะจะตายในพระเหลืองไอ้ตอนบวชก็ไปลื้อในกุฏิก็ไปเจอยาวาสนาจินดามณีเขาเขียนว่าเป็นยาช่วยชีวิตยาฟื้นชีวิตก็มากินกับน้ำเปล่าๆระยะหนึ่งก็ไปตรวจหมอไปตรวจที่โรงพยาบาลใหญ่ไม่มีเชื้อมะเร็งตกใจเลยนะตอนนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่ตระกูลใหญ่นะครับผมก็นำเรื่องราวต่างๆของท่านเนี่ยมาเขียนลงในพระเครื่องคนดังของข่าวสดท่านเชื่อไหมครับไม่ได้บอกที่ยงที่อยู่เลยหลังจากหนังสือพิมพ์ออกไปคนก็ไปหาที่บ้านเขียนเช็คเซ็นชื่อเปล่าๆเอาไปห้อยไว้เลย ขอยาอยากได้เท่าไหร่กองลงไปเลย แล้วก็มีรัฐมนตรีอยู่ที่อีสานนะฮะผมก็นึกว่าตายนะฮะเอาไปกินจากเซียนใหญ่ที่อยู่แถวมนเทียน เอาไปกินยังมีชีวิตรอดอยู่ผมเจอเขาครั้งสุดท้ายน่าจะเมื่อปีที่แล้วที่ห้างเขาก็จำผมได้เขาบอกอาจารย์บัญชัยไหมพี่บัญชัยบอกใช่ครับขอบคุณมากเลยที่มอบยาให้กินผมบอกให้ใครวะอดีตรัฐมนตรีครับก็มีเรื่องราวต่างๆเยอะมากเลยแล้วผมก็เอายาเนี่ยเอาไปให้คนที่กินนะฮะหลวงพ่อบุญเนี่ยผมได้มาจากเจ้าสัวใหญ่ที่ภูเก็ตเขาบอกว่าต้องเลี่ยมพกข้างหลังผมก็คิดว่าถ้าเราเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วเราจะมาทุบเลี่ยมมันก็ไม่ทันมันจะตายก่อนพูดง่ายๆผมกินเลยครับฝนในฝาละมีแล้วกินในตัวผมเนี่ยประมาณ30 เม็ดแล้วผมก็มาจำหน่ายใจผมไม่ได้ขายนะครับเอามาแจกคนดังๆเยอะแยะมาเอาของผมไปสุดท้ายหมดปุ๊บหลวงพ่อเจือตอนนั้นผมก็ไปหาหลวงพ่อเจือก็ไปอยู่ถึงตีหนึ่งตีสองหลวงพ่อเจือก็เอายาเนี่ยท่านก็เล่าให้ฟังว่ามีเจ้านายใหญ่ที่กรุงเทพเอาเงินมาให้500,000ให้ทำยาวาสนาจินดามณีก็จากผลพวงที่เอายาผมไปกินแล้วมันไม่มีก็ท่านก็ทำท่านก็ลงไปอีก1.5 ล้านเป็น2 ล้านทำแล้วก็แจกผมก็เอามาแจกเอามาถวายสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีสมเด็จธงชัยก็ประมาณน่าจะ 2-3 พันเม็ดทีละ300 เม็ด500 เม็ดท่านก็ไปแจกแล้วก็ทุกคนกินก็มีและประสบความสำเร็จคนไม่มีวาสนาก็มีวาสนาคนกำลังเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งพอกินเข้าไปก็เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยเขาเรียกว่าหนักเป็นเบาทุเลาเป็นหายคนถ้าไม่ถึงโรคกรรม ไม่มีกรรมเก่านะกินแล้วหายก็ชื่อว่าเป็นยาฟื้นชีวิตช่วยชีวิตครับจากนั้น ก็หมดวัดกลางบางแก้วหมดผมก็ต้องตามไปเอาคนที่รับแจกอยู่พัทลุงครับเป็นเพื่อนสนิทเจ้าของเป็นเศรษฐีใหญ่เขาก็หวงเขาไม่ได้ขายหรอกก็ให้มาอีกประมาณ1,000 เม็ดผมก็มาถวายสมเด็จสมเด็จก็แจกจนหมดพอหมดแล้วทำไงอ่ะก็ต้องมาทำยาใหม่ก็มาปรึกษาพระอาจารย์เล็กเนี่ยตอนนี้ท่านเป็นเจ้าวาดอยู่วัดไผ่สามตำลึง ตำบลบางเลนจังหวัดนครปฐมก็เลยเอายกวัดกลางบางแก้วมาทำยาที่ภายในพระอุโบสถวัดไตรมิตรก็มีเกจิอาจารย์ทำตามตำรับของวัดกลางเลย ให้ทำพิธีอยู่ในราชวัตรฉัตรธงมีเครื่องบดโบราณเครื่องโก่งโบราณผมก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยแล้วก็ปั้นเสร็จแล้วยายังไม่แห้ง สมเด็จธงชัยท่านก็แจกคนละ9 เม็ด9 เม็ดท่านเชื่อไหมครับหมด แล้วก็มาครั้งที่สอง ก็มาทำอีกครั้งหนึ่งฮะสองครั้งนี่ใช้เงินประมาณ5 ล้านก็มันจะมีของที่หายากน้ำนมเสือยามะเขือขื่นน้ำมะเขือขื่นก็ต้องไปเอาที่เมืองกาญเพราะมันดินแดนภูเขาไฟดินแดนที่อาถรรพ์นะแล้วก็น้ำนมเสือยาดอกบัวคู่ไม่ใช่ยาที่ฟันหรือสบู่ดอกบัวคู่นะดอกบัวที่ขึ้นมายิงคู่และการที่จะไปเอามาต้องตั้งราชวัตรฉัตรธงต้องตั้งไปสีปากชามต้องพีก็คือบูชาเทพเทวดาที่ดูแลรักษานะฮะที่จะเอามาทำยาแล้วก็มีชะมดเช็ดมีน้ำตาปลาพยูนแล้วก็จะมีอัมพันนะฮะมันเรื่องยากมากเลยราคาก็ยังแพงแต่นี้ตำรับยาเนี่ยมันจะมีหลายตำรับบางตำรับก็โลหนึ่ง 2-3 หมื่นแต่ของหลวงพ่อเจือเนี่ยโลหนึ่งก็หลายหลายตังค์เลยนะครั้งนี้ที่ผมได้รับความเมตตาจากสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีสมเด็จธงชัยเจ้าคณะหนใหญ่กลางแล้วก็กรรมการมหาเถระสมาคมวัดไตรมิตรผมก็เข้าไปหาท่านผมบอกว่าพอดีเพื่อนจะทำพระยาวาสนาจินดามณีอยากจะขอความเมตตาขอตัวยาอาจารย์ตั้งแต่หลวงปู่บุญมาถึงหลวงพ่อเจือเมตตาหน่อยครับท่านก็บอกไม่มีปัญหาแล้วก็อาจารย์ต้องอัดเทปให้ผมด้วยเดี๋ยวก็หาว่าเป็นของเก๊
ยาวาสนาจินดามณี ตามตำรับของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว อาตมาได้รับความเมตตาจาก หลวงพ่อเจือ ได้มาทำให้ถึง2 ครั้ง ที่วัดไตรมิตร ซึ่งก็มี สูตรยาครบถ้วนตามตำรับโบราณ ก็ขอมอบให้อาจารย์วันชัยสุพรรณ นำไปเป็นผงยาในการทำพระ สืบต่อไป
ก็จะมีหลวงปู่บุญหลวงพ่อเพิ่มหลวงพ่อเจือแล้วก็มีก้อนใหญ่ๆ2 ก้อนคือทั้งหมดที่สมเด็จธงชัยทำครั้งแรก แล้วผมก็ปั้นไว้2 ก้อนก็เลยมามอบให้อากุณธรเพื่อมามอบให้ อาจารย์โน้ตเพื่อมาจัดสร้างวัตถุมงคลและอย่างครับไม้ที่หายากใครๆก็มากล่าวขานว่าไม้มณีโคตรมีนู่นมีนี่แต่ผมไม่เชื่อผมนี่อยู่เชื่อกับตัวเองเพราะตอนที่ไม้มณีโคตรเนี่ยตอนที่ยกขึ้นมามันจะเอาลากขึ้นมาตอนที่เอาฮอขึ้นมายกนะฮะนกเป็นหมื่นๆตัวพอรัฐบาลมายกเอาผ้าขาวคลุมก็ไปไว้ที่ดอนพระเพ็ง เข้าไปดูได้เลยนะทำตู้กระจกมีทหารเฝ้าเลยนะผมช่วงนั้นนะผมก็มีพวกยศพลเอกก็เอามาให้ผม2 ชิ้น ทุกวันนี้ผมทำเป็นไม้เท้า พอถือไปเนี่ยคนที่เขาเป็นเขารู้เขาขอเลยนะวันนั้นผมไม่ให้นะเอาหัวไม้เท้าจุ่มน้ำเอาน้ำไปผสมนั่นเลยนี่ไม้มณีโคตรแล้วก็ชนวนมวลสารของท่าสะแบงอาจารย์ต้อมนะ ซึ่งดินท่าสะแบงนี่มันเป็นวลีเด็ดเลยเขาบอกว่าดินท่าสะแบงแพงกว่าทองคำครับก็มีส่วนผสมอยู่ในนี้เลยจะไปปั๊มทั้งองค์มันคงลำบากเป็นไม่ได้เพราะว่าทุกอย่างมันต้องมีส่วนผสมนะแล้วก็ยังมีส่วนผสมของผงเก่าอิทธิเจปัทมังตีนสิงเหมหาราชและพุทธคุณเขาเรียกผงพิเศษ5ประการเป็นผงเก่ายังมีผงสมเด็จโตวัดระฆังหลวงพ่อสุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามหลวงพ่อเอี่ยมวัดหนังก็จะมีหมดเลยนะครับสมเด็จโตก็มีผงอันนี้ครบถ้วนทุกประการเลยครับภูเขาไฟเนี่ยตามตำนานเล่ากล่าวขานกันมาผมนี่อยากจะไปเขาบอกว่าจงอางมันตัวใหญ่เลยแล้วมันวิ่งเนี่ยมันวิ่งอย่างนี้เนี่ยมันวิ่งเร็วกว่าม้าผมก็ไม่กล้าเข้าไปนิดเดียวนะแล้วก็ออกมาแล้วตอนหลังเนี่ยก็เลยมาไปกับคุณอาทรที่ไปหุงสีผึ้งที่ภูเขาไฟเราก็อยากรู้แล้วมาครั้งสุดท้ายที่ไปกับอาจารย์โน้ตเนี่ยว่านบางอย่างผมก็รู้บางอย่างก็ไม่รู้ว่านมีมันหลายอย่างมันมีหนึ่งประเภทแคล้วคลาดปลอดภัยประเภทมหานิยมประเภท เขาเรียกว่าป้องกันเสนียดอย่างไรป้องกันภูตผีปีศาจแต่ที่ภูเขาไฟเนี่ยมันไม่ใช่ว่าน108มันเป็นว่าน1,800มันมีหลากหลายชนิดเลยนะของจริงครับภูเขาไฟผมไปมานะเราเห็นแล้วก็ยังตกใจแล้วก็ไปกู้เขาเรียกกู้นะเขาไม่ได้ขุดนะกู้แล้วก็ทำถูกต้องนะผมก็ดูว่าเขาทำถูกต้องนะมีใบสีมีปากชงปากชามมารอแล้วก็อัญเชิญเราเรียกเทวตาผีขออนุญาตต่อเทพเทวดาที่ดูแลรักษาว่านบางตัวมันจะมีตัว กลางคืนเนี่ยมันจะมีแสงว่านบางตัวเนี่ยมันจะหายตัวได้ แต่เราก็ต้องไปนอนค้างคืนเราก็ต้องไปพิสูจน์แล้วใครกล้าภูเขาไฟเนี่ยไม่รู้เสือยังอยู่หรือเปล่าจงอางยังอยู่หรือเปล่านะฮะถ้าเจอ จงอางกัดในภูเขาไฟรับรองครับอยู่ตรงนั้นเลยครับต้องทำหลุมแล้วก็ทำไม้กางเขนปักชื่อไว้เลยนะอันนี้ความลำบากที่อาจารย์โน้ตบางแวกเข้าไปหากับอาทรเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายมีเงินอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีความอุตสาหะความพยายามแล้วต้องมีความเชื่อมั่นมีความศรัทธาจึงจะเข้าไปได้ ไปมาอีกวันหนึ่งก็มาข้ามน้ำเข้าไปในถ้ำฝนก็ตกลื่นก็ลื่นนี่คือความลำบากเพราะฉะนั้น ว่านภูเขาไฟเป็นว่านที่บริสุทธิ์ครับก็ให้ท่านสบายใจได้เลยบูชาพระชุดนี้แล้วไม่ต้องกลัวครับ ครอบคลุมจักรวาลท่านไม่มีโลกแห่งกรรมเนี่ยรับรองได้ครับไม่มีอะไรมาล้างได้ไม่มีอะไรจะมาลบล้างความเชื่อความขลังความศักดิ์สิทธิ์ได้เลยนะครับก็ขอทุกท่านบูชาพระแล้ว ความมั่นใจท่านต้องมีศรัทธาต้องมีแล้วปาฏิหาริย์จะมีจริงจะเกิดกับท่านในสิ่งที่ดีๆนะของทุกสิ่งทุกอย่างนี่อยู่ในพระของอาจารย์โน้ตบางแวกทุกอย่างแน่นอนครับก็ขอทุกท่าน โชคดีครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีนะครับ